ต้นเงินต้นทองของป้าปุ๋ย เขาเอิ้น money plant ต้นใหญ่ใหญ่ ป้าปุ๋ยมีสามกระถาง กระถางใหญ่ๆ จั่งซี้แหละ ปุ๋ยปลูกแต่หลายปีแล้วเนาะ วันนี้คนข้างบ้าน หมอที่อยู่ข้างบ้านมาเห็นของป้าปุ๋ย เพิ่นก็เลยขอต้นหนึ่ง เพิ่นสิดูแลคือจั่งป้าปุ๋ยบ่บุล่ะ ถ้าหน้าร้อนป้าปุ๋ยก็สิเอาออกมาไว้ข้างนอกนี่แหละค่ะ ถ้าหน้าหนาวป้าปุ๋ยก็เอาเข้าไปในบ้าน ย้านมันตาย มีสามต้น หมอข้างบ้านขอไปกระถางหนึ่ง แล้วหมู่ชายบ๊อบขอไปกระถางหนึ่ง เบิ่งค่ะ ต้นใหญ่ๆ อันนี้ต้นใหญ่ที่สุด เบิ่งใบมันกำลัง เขามีความเชื่อว่า ถ้ามาลูบใบเงินใบทองของมันเนี่ย สิมีเงินมีคำว่าซั่น แม่นบ่พี่น้อง ความเชื่อเนาะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดงานมันก็บ่มีแหละเนาะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดงาน บ่ฮู้จักอดออม มันก็บ่มีแหละเนาะ เงินก็ได้ อยู่ซื่อๆ มันก็บ่มีล่ะ ให้มาลูบมาคลำ ลูบคลำปานใด คันบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานมันก็บ่มีล่ะเนาะ นี่แหละค่ะ การ์เด้นของป้าปุ๋ย หม่องที่ป้าปุ๋ยเคยปลูกผัก ปลูกสตรอเบอรี่ สมัยตะกี้ป้าปุ๋ย 2 3 4 ปีที่ผ่านมาป้าปุ๋ยปลูกสตรอเบอรี่ตรงนี้แหละค่ะ แถวนี้แหละ แถวยาวไปทางนั้นแหละ โอเค ให้ลูกสาวป้าปุ๋ยก็ได้ อยากมาเฮ็ดนำก็ได้ You okay? You right, Longki? อันนี้ก็สิเป็นสตรอเบอรี่ป้าปุ๋ยเด้อ ป้าปุ๋ยก็เฮ็ดเอาเองเด้อ ฮ้านนี่ บ่มีผู้เฮ็ดให้เนาะ อันนี้สตรอเบอรี่ก็ได้ ป้าปุ๋ยถอนออกบ่หมด ฮากเขาก็ยังอยู่ มันก็เลยยังอยู่ นี่ มันบ่งามปานใดปีนี้สตรอเบอรี่ มันยังบ่ทันได้ถึง อันนี้เริ่มออกดอกแล้วค่ะ อันนี้ นี่สิเริ่มออกดอกแล้วเด้นี่ นี่ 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 กำลังสิออกดอกมา ออกดอก <laughs> อันนี้ไข่เด้อ เปลือกไข่ป้าปุ๋ยเสียดายนะ ป้าปุ๋ยก็เลยเอามาถิ่มใส่ เพิ่นว่าถ้าเอาเปลือกไข่มาใส่นี่มันสิลูกดกว่าซั่น อันนี้เขากำลังออกเด้อค่ะ นี่สตรอเบอรี่กำลังออกดอก กำลังสิป่งขึ้นมา บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดปีนี้ ป้าปุ๋ยเสียดายซะนี่ ป้าปุ๋ยก็เลยเอามาใส่กระถางไว้ ค่าได้เบิ่ง โอ้ย สมัยตั้งกี้บ่รู้แล้ว ถ้ารู้นี่ป้าปุ๋ยสิถ่ายวิดีโอไว้มาลงคลิปมันแล้ว แดงจึ่งขึ่ง นี่ค่ะ นี่กำลังสิออกดอก กำลังสิออกดอก นี่แหละค่ะ สวนหย่อมป้าปุ๋ย <laughs> สวนหย่อม อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากพลัมเด้อค่ะ หมากพลัมที่ป้าปุ๋ยลงคลิปก่อนๆนะ ที่หมากดกๆแดงๆนะ ต้นเขาสิเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งปีนี้ของป้าปุ๋ยมันสิได้กินบ่ มันเป็นป้าปุ๋ยปลูกไว้ 3 ปีแล้วเด้ต้นนี้ ได้ยินเขาว่า 3 ปีก็ได้กินหน่วยว่าซั่นนะ เบิ่งปีนี้มันสิเป็นหน่วยบ่ นี่ล่ะค่ะ ต้นหมากพลัม ฮ้องกะป่ง ฮ้องกะป่งใบ เบิ่งมันสิออกผลผลิตให้ป้าปุ๋ยบ่ปีนี้ มาเบิ่งเบี้ยบักถั่วนางแบบพี่น้อง โอ้ย ขายาวเป็นหยัง <laughs> ขายาวปรี๊ดเลย เบี้ยบักถั่วนางแบบ เบิ่ง อันนี้ เบิ่งยอดนี่พี่น้อง เบิ่งเบี้ยนี่ โอ้ย สูงปรี๊ดคือกันล่ะนั่น มีแต่สูงๆทั้งนั้นเลย พุ้นน่ะ อันนั้นก็กำลังแทงขึ้นมา ป้าปุ๋ยเพาะไว้ ว่ามันอาทิตย์กว่าแล้วบ่ ป้าปุ๋ยเอาไว้ในบ้านเนาะ เอาไว้ข้างนอกมันหนาว ถ้ามันหนาวแล้วมันสิบ่ออก ป้าปุ๋ยก็เลยเอาไว้ในบ้าน น้ำมันแดดเอาออกค่ะเอาออกมาข้างนอกค่ะ เบิ่ง เฮ้ย เบี้ยถั่วนางแบบ นะคะ ขายาวปรี๊ดเลย เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะให้มันแดดดีๆก่อน เดี๋ยวป้าปุ๋ยค่อยสิเอาลงขี้ดินค่ะ ให้มันออกยอดจาก ให้มันออกใบจากสองสามใบก่อน เอ้ย ยอดยาวขนาด <laughs> เบี้ยบักถั่วนางแบบ นะพี่น้อง อู้ เดี๋ยวป้าปุ๋ยก็สิเอาเข้าในบ้านก่อนบัดนี้